คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ทรายจรดฟ้า ซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ ดิฉันบุ๋มบิ๋มชมพูพันธ์แสนดี นักการทูตปฏิบัติการกรมเอเชียใต้ ตะวันออกกลางและแอฟริกา รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการใน EP วันนี้ค่ะ โดยในวันนี้นะคะมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันในตอนที่ชื่อว่า 5 ทศวรรษความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและบังกลาเทศค่ะ และในวันนี้ขอต้อนรับพี่ออตโต้คุณเกษมสันต์ทองสิรินักการทูตชำนาญการพิเศษ และพี่ติวคุณศักกรจันยาพดุงพงศ์นักการทูตชำนาญการเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่มีพี่ออตโต้และพี่ติวนะคะมานั่งพูดคุยในรายการของเราค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศเลยค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พี่ๆช่วยเล่าภาพรวมเกี่ยวกับประเทศบังกลาเทศหน่อยค่ะ ว่ามีที่ตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ของบังกลาเทศเนี่ยนะครับก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับในภูมิภาคเอเชียใต้นะครับ ทางประเทศบังกลาเทศเนี่ยนะครับทางด้านภาคเหนือตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเนี่ยก็จะติดกับอินเดียนะครับแล้วก็มีพรมแดนติดกับอินเดียเนี่ยประมาณ 4,053 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่ายาวมากนะครับขณะที่ด้านตะวันออกเนี่ยก็ติดกับเมียนมานะครับก็มีพรมแดนติดกันประมาณ193กิโลเมตรนะครับส่วนทางใต้เนี่ยก็จะติดกับอ่าวเบงกอลนะครับขนาดพื้นที่ของบังกลาเทศเนี่ยประมาณ 148,000 ตารางกิโลเมตรนะครับก็ประมาณเกือบร้อยละ30นะครับของประเทศไทยนะครับโดยมีเมืองหลวงนะครับชื่อกรุงธากานะครับ บังกลาเทศเนี่ยมีประชากรทั้งหมดประมาณ169ล้านคนนะครับส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเป็นนิกายซุนนีนะครับประมาณร้อยละ90นะครับโดยมีคนที่นับถือศาสนาฮินดูเนี่ยประมาณร้อยละ 9.2 นะครับศาสนาพุทธร้อยละ 0.7 นะครับแล้วก็ คริสต์เนี่ยประมาณ 0.3% นะครับ ด้วยขนาดประชากรนะครับแล้วก็ขนาดพื้นที่เนี่ยนะครับก็เลยเป็น
ค่ะ
ประเทศนะครับที่มีประชากรหนาแน่นเป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับก็คือมีใน1ตารางกิโลเมตรเนี่ยมีคนอาศัยอยู่ประมาณเฉลี่ย 1,229 คนนะครับก็ถือว่าค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวนะครับในบังคลาเทศเนี่ยก็มีเป็นเมืองที่ประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีแม่น้ำสำคัญนะครับไหลผ่านนะครับสองสายก็คือแม่น้ำคงคานะครับซึ่ง
ค่ะ
ใน ไหลมาจากผ่านทางอินเดียมานะครับแล้วก็เข้ามาที่บังกลาเทศเรียกว่าเป็นแม่น้ำปัตมานะครับแล้วก็อีก แม่น้ำอีกสำคัญอีกแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะครับไหลมาจากทางด้านตะวันออกนะครับก็คือแม่น้ำพรหมบุตรนะครับหรือยมุนานะครับ ก็เป็น2แม่น้ำสายสำคัญนะครับของบังกลาเทศที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะครับแล้วก็หล่อเลี้ยงประชากรของบังกลาเทศกว่า 169 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของบังกลาเทศเนี่ยนะครับอาจจะกล่าวได้ว่าคือจริงๆแล้วเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยก็จริงๆคน เบงกาลีที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็มี อยู่อย่างยาวนานแล้วแต่ว่าในวันนี้เนี่ยจะขอเล่าให้ฟังในส่วนของประวัติศาสตร์สมัยใหม่นะครับก็คือ หลังจากที่สหราชอาณาจักรเนี่ยให้เอกราชนะครับแก่อินเดียนะครับแล้วก็ปากีสถานเมื่อปี 2490 นะครับโดยก่อนหน้านี้ก็คืออยู่เป็น British Raj นะครับหรือ British อังกฤษนะครับและเป็นลักษณะของที่ เป็นอินเดียนะครับที่ปกครองโดยสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับก็แบ่งปี
ค่ะ
2490 เนี่ยก็ได้เอกราชนะครับก็แบ่งประเทศออกมาเป็นอินเดียแล้วก็ปากีสถานนะครับในส่วนของปากีสถานเนี่ยก็แบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือปากีสถานตะวันออกหรือว่า เบงกอลตะวันออกนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันตกนะครับก็คือปากีสถานตะวันตกนะครับหรือเป็นปากีสถานในปัจจุบันนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยในปี 2514 นะครับวันที่ 26 มีนาคมนะครับก็ปากีสถานตะวันออกนะครับก็ประกาศเอกราชนะครับแล้วก็ก่อตั้งเป็นประเทศบังกลาเทศขึ้นนะครับโดยมีเชคมูจิบูรอมานนะครับหัวหน้าพรรคสันนิบาตอวามีนะครับซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองนะครับที่ ปกป้องแล้วก็ดูแลผลประโยชน์ของกลุ่มชาวเบงกอลเบงกาลีเนี่ยนะครับเป็นแกนนำในการต่อสู้เพื่อประกาศเอกราชนะครับออกมานะครับก็ถือว่าเชคมูจิบูรามานเนี่ยเป็นบิดาของบังกลาเทศนะครับแล้วก็เชคมูจิบูเนี่ยรามานเนี่ย ก็เป็นคุณพ่อนะครับของนายกรัฐมนตรีเชคฮาซินานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของบังกลาเทศเช่นกันนะครับ
อ๋อ ค่ะแล้วในจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศเริ่มต้นได้ยังไงคะ
ครับก็สำหรับความสัมพันธ์ ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างไทยบังกลาเทศเนี่ย สองประเทศก็ มีความสัมพันธ์ระหว่างกันมา 50 ปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่ 51 ก็จุดเริ่มต้นเนี่ยภายหลังจากที่บังกลาเทศได้รับเอกราชอย่างที่พี่ออโต้กล่าวไปนะครับไทยก็รับรองสถานะ รัฐเอกราชของบังกลาเทศเมื่อปี 2515 นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ครับก็นับเป็นประเทศแรกในอาเซียนเลยที่รับรองเอกราชของบังกลาเทศนะครับก่อนที่ต่อมาเนี่ยในเดือนตุลาคมปี 2515 นะครับวันที่ 5 ตุลาเนี่ย
ค่ะ
ไทยกับบังกลาเทศก็มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างกันนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นท่านทูตไทยณกรุงนิวเดลีประเทศอินเดียนะครับที่ เป็นผู้ดูแลบังกลาเทศในชั้นแรกแล้วก็ มีการแลกเปลี่ยนหนังสือ สถาปนาความสัมพันธ์ทางทูตระหว่างกันกับบังกลาเทศ ซึ่งท่านทูตท่านแรกก็คือท่านทูตโอวาทสุทธิวาทนฤพุทธไม่ทราบน้องบุ๋มบิ๋มหรือพี่ออโต้พอจะคุ้นชื่อท่านทูตไหมครับ
คุ้นๆอยู่นะครับ
พอจะ
อืม
คุณว่ายังไงบ้างครับอาจจะ <laughs> โอเคก็คือถ้าใครที่อาจติดตามข่าวสารเศรษฐกิจก็จะคุ้นๆว่า นามสกุลสุทธิวาทนฤพุทธเนี่ยก็คือนามสกุลของท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันท่าน
อืม
เศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธนะครับก็คือคุณพ่อคือท่านทูตโอวาทนี่เองนะครับผม
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เมื่อเราสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างกันในปี 2515 เนี่ยต่อมาก็ มีการแต่งตั้ง ท่านทูตประจำบังกลาเทศคนแรกเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคม 2516 ครับก็คือประมาณ 1 ปีหลังจากที่มีการ สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันครับผม
ค่ะก็ตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศก็มีการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมืออย่างใกล้ชิดเลยอย่างแรกเลยที่พอจะทราบมาบ้างก็คือเป็นการเยือนระดับราชวงศ์ของไทยซึ่งมีการเสด็จพระราชดำเนินเยือนไปยังบังกลาเทศหลายครั้งมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ในส่วนของการเยือนบังกลาเทศนะของ พระราชวงศ์ไทยเนี่ยจริงๆก็ต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะเกิดเป็นประเทศบังกลาเทศด้วยซ้ำนะครับจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปจนถึงสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
5 ด้วยซ้ำนะครับโดยที่ ในช่วงปี 2414 นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับก็เสด็จเยือนในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเขตพื้นที่ของเบงกอลเนี่ยนะครับก็คือเยือนอินเดียในช่วงนั้นเนี่ยนะก็ช่วงที่เป็น British Raj หรือ British India นะครับก็เริ่มต้นที่เมืองกัลกัตตาก่อนกัลกัตตาเป็นเมืองหลวงนะครับของ
ค่ะ
British Raj ในขณะนั้นแต่ว่าก็เป็นเขตของกลุ่มของชาวเบงกอลนะครับ ในหลังจากนั้นเนี่ยในปี 2505 นะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับก็เสด็จเยือนกรุงธากาและก็เมืองจิตตะกองด้วยนะครับก็นั่นก็เป็นก่อนที่จะเกิด เป็นประเทศบังกลาเทศในปัจจุบันนะครับหลังจากที่เกิดเป็นประเทศบังกลาเทศแล้วก็มีการเยือนของพระราชวงศ์ไทยด้วยเช่นกันนะครับในปี
ค่ะ
2535 นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับก็เสด็จเยือนบังกลาเทศอย่างเป็นทางการนะครับในปี 2535 นะครับ ส่วนสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับก็เสด็จเยือนบังกลาเทศด้วยกัน 3 ครั้งนะครับก็ ทรงมีโครงการความร่วมมือกับบังกลาเทศนะครับในด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับด้านการเผยแพร่ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรนะครับโดยเมื่อปี 2561 เนี่ยทรงเปิดศูนย์สาธิตและประชาสัมพันธ์การปลูกหญ้าแฝกนะครับที่เมืองจิตตะกองซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้เกี่ยวกับการปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันปัญหาดินถล่มนะครับ
ค่ะ นอกจากการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับราชวงศ์แล้วก็ยังมีการเยือนในระดับผู้นำประเทศด้วยใช่ไหมคะพี่ติ๋ว
ใช่ครับผมก็ ภายหลังจากที่ทั้งสองประเทศสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันก็มีการเยือนในระดับ รัฐบาลในหลายโอกาสนะครับโดย
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีไทยท่านแรกที่เยือนบังกลาเทศอย่างเป็นทางการก็คือทางท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับในปี 2526 ครับหลังจากนั้นก็อาทิเช่น
ค่ะ
นายกทักษิณชินวัตรก็ไปเยือนบังกลาเทศ3ครั้งแล้วก็นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ไปเยือนบังกลาเทศ1ครั้งในปี 2555 นะครับ
ค่ะ
ส่วนทางฝ่ายบังกลาเทศเองเนี่ยก็มีการมาเยือนไทยหลายครั้งเหมือนกันนะครับเช่น พลโทฮุสเซนมูฮัมหมัดเออร์ชาดนะครับประธานาธิบดีของบังกลาเทศเนี่ยก็มาเยือนประเทศไทย3ครั้ง หรือว่านายกาซีซาฟาอาเมดนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศเนี่ย ก็มาเยือนไทยในปี 2533 มีนางคาเลดาเซียนายกรัฐมนตรีบังกลาเทศอีกท่านเนี่ยก็มาเยือนไทย3ครั้งเช่นกัน
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับก็มีเชคฮาซิน่านายกรัฐมนตรีท่านปัจจุบันก็มาเยือนไทยเมื่อปี 2556 ครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะในการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่และกลับมาพบกับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ในมิติอื่นๆกันบ้างค่ะ ค่ะและในความสัมพันธ์ในมิติของเศรษฐกิจก็มีศักยภาพมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ติ๋ว
ใช่ครับก็ในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยบังกลาเทศเนี่ยนะก็ถือว่าเป็น คู่ค้าลำดับที่3นะครับของไทยในภูมิภาคเนี่ยนะครับก็ในปี
ค่ะ
2565 เนี่ยมูลค่าการค้าระหว่างกันนะครับมีประมาณ 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับสินค้าส่งออกนะครับของไทยที่ไปบังกลาเทศเนี่ยก็จริงๆหลักๆก็จะมีเป็นสินค้าอุตสาหกรรมอย่างเช่นปูนซีเมนต์นะครับเม็ดพลาสติกนะครับก็จะมีผ้าผืนเข้ามามีน้ำมันสำเร็จรูปแล้วก็มีเคมีภัณฑ์นะครับส่วนสินค้านำเข้า
ค่ะ
จากบังกลาเทศเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นลำดับที่1เนี่ยก็คือเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับสัตว์น้ำสินแร่โลหะนะครับเครื่องมือเครื่องใช้วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแล้วก็กลุ่มสิ่งทอนะครับ
ค่ะ
บังกลาเทศจริงๆเป็นประเทศที่มีศักยภาพนะครับด้วยขนาดประชากรที่มี169ล้านคนเนี่ยนะครับแล้วก็อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยสูงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉลี่ยประมาณร้อยละ 6.6 นะครับ ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาร้อยละ 6.6 นะแล้วก็ปี 64 เนี่ยการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ 6.9 นะครับ
อืม
แม้ว่าในช่วงโควิดเนี่ยก็ เศรษฐกิจก็ยังสามารถโตได้ต่อเนื่องนะครับไม่ได้ติดลบหรือว่าไม่ได้ประสบปัญหาอะไรมากนักนะครับนอกจากนี้เนี่ยบังคลาเทศก็ยังเป็นฐานการผลิตสำคัญนะครับการส่งออกนะครับของบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆที่เรารู้จักกันดีอย่างพวก
ค่ะ
IKEA H&M นะครับ Adidas Puma อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีศักยภาพในการรองรับการลงทุนจากต่างประเทศต่างๆนะครับโดยเฉพาะด้านพลังงานนะครับด้านการต่อเรือการจัดพิมพ์ลักษณะเพื่อป้องกันการปลอมแปลงหรือ printing security นะครับยานะครับเครื่องมือทางการแพทย์วิศวกรรมนะครับ ต่างๆนะครับรวมถึงเรื่องการโรงพยาบาลเอกชนด้วยเช่นกันนะครับ พูดถึง การลงทุนเนี่ยก็พูดถึงบริษัทของไทยที่ไปทำการลงทุนหรือค้าขายในบังกลาเทศเนี่ยก็มีอยู่หลายบริษัทด้วยกันนะครับลงทุนมาหลายสิบปีแล้วนะครับที่เด่นๆก็อย่างมี
ค่ะ
CP นะครับเจริญโภคภัณฑ์นะครับมีไทย
ค่ะ
President Food นะครับ อิตาเลียนไทย Development นะครับปูนซีเมนต์นครหลวง SCG Trading นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มที่โรงงาน ลงทุนกลุ่มการบริการนะครับอย่างกลุ่ม
ค่ะ
Onyx นะครับ Hospitality Group หรือเครืออมารีนะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีโครงการที่ทำรถไฟฟ้านะครับสายแรกของบังกลาเทศซึ่งบริษัทอิตาเลียนไทย Development ก็เป็นผู้สร้างนะครับรวมถึงการก่อสร้างทางด่วนยกระดับสายแรกของ บังกลาเทศเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ มุมด้านเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ติ้วมาต่อในเรื่องของด้านสังคมวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับก็ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยมี ชาวบังกลาเทศเนี่ย ที่นิยมมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงก่อนโควิดเนี่ยก็มีเฉลี่ยประมาณปีละ 100,000 คนที่มาท่องเที่ยวแล้วก็ มารักษาพยาบาลที่ไทยนะครับแล้วก็
ค่ะ
พอเมื่อปีที่แล้วเมื่อเราเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งเนี่ย ปริมาณนักท่องเที่ยวบังกลาเทศก็กลับมาในระดับประมาณ 80,000 คนแล้วนะครับก็คงกลับไปสู่ในระดับ 100,000 คนใน ปีนี้หรือว่าปีถัดไปนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากจะ ยกตัวอย่างความสัมพันธ์ทางด้านสังคมวัฒนธรรมอีกด้านหนึ่งเนี่ยคือบังกลาเทศอย่างที่พี่ออโต้ได้เกริ่นไปตอนแรกว่าแม้ว่าประชากรส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวมุสลิมนะครับแต่ว่าด้วยความที่ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียก็จะได้รับ อิทธิพลของศาสนาพุทธมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์ด้านศาสนาพุทธที่
ค่ะ
ค่อนข้างใกล้ชิดเหมือนกันเช่นเมื่อปี 2558 เนี่ยสถานทูตบังกลาเทศประจำประเทศไทยก็มีการจัด งานนะครับเพื่อเฉลิมฉลองโอกาสของราช 88 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
อืม
ก็มีการเสวนาเรื่องความสัมพันธ์ด้านศาสนาพุทธระหว่างไทยกับบังกลาเทศ มีการ สวดมนต์ถวายพระพรชัยมงคลด้วยเช่นกัน
ค่ะ
แล้วก็อย่างล่าสุดเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็มีการ เชิญผ้ากฐินพระราชทานไปทอดถวายที่วัดพุทธในบังกลาเทศด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ
แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะ ยกเป็นตัวอย่างก็คือ การที่ประเทศใดประเทศ สองประเทศเนี่ยที่จะเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันก็คือต้องดู การช่วยเหลือกันในยามยากลำบากใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่ง บังกลาเทศเนี่ยแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ประเทศที่มีฐานะร่ำรวยอะไร แต่ว่า เมื่อเกิดเหตุ สถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างเช่นเหตุการณ์น้ำท่วมในไทยเมื่อปี 2554 เนี่ยบังกลาเทศเขาก็ให้เงินช่วยเหลือเราเช่นกัน ส่วนไทยเองเนี่ยเมื่อเกิดเช่นเหตุการณ์พายุถล่มเหตุการณ์ ภัยธรรมชาติในบังกลาเทศเนี่ยไทยก็ให้ความช่วยเหลือแก่บังกลาเทศด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของความร่วมมือด้านอื่นๆ เช่นความร่วมมือเพื่อการพัฒนาไทยเราได้ให้ความช่วยเหลือบังกลาเทศด้วยไหมคะพี่ติ๋ว พี่ออโต้ค่ะ
ครับก็ในส่วนของเรื่องความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คงต้องกลับมาดูที่เป้าหมายการพัฒนาของทางบังกลาเทศด้วยนะครับคือบังกลาเทศเนี่ย
ค่ะ
มี เป้าหมายในการเลื่อนสถานะของจากประเทศด้อยประเทศพัฒนาน้อยที่สุดนะครับ least developed countries นะครับหรือ LDC เนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะครับในปี 2569 นะครับทางฝ่ายไทยเนี่ยก็มีส่วนเข้าไปบทบาทสำคัญนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวนะครับผ่านการให้ความร่วมมือนะครับความช่วยเหลือทางด้านวิชาการความร่วมมือด้านการพัฒนานะครับโดย
ค่ะ
เน้นในสาขาที่ทางบังกลาเทศมีความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านสาธารณสุขก็ดีด้านเกษตรนะครับด้านการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ กลไกความร่วมมือในความช่วยเหลือทางวิชาการนะครับก็ผ่าน ทางช่องทางของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับมาประมาณสักเกือบ20 ปีได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
โดยมีการให้ทุนฝึกอบรมเนี่ยในสาขาต่างๆแก่ผู้รับทุนชาวบังกลาเทศเนี่ยประมาณปีละประมาณหลายสิบทุนด้วยกันนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของบทบาทความร่วมมือของไทยกับบังกลาเทศเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการพัฒนาระหว่างกันครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากนี้ช่วงการฉลอง50ปีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศอะค่ะเรามีการจัดกิจกรรมอะไรไหมคะ
ก็ จะมีการจัดกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายตลอดทั้งปี 2565 ที่ผ่านมาครับทั้ง กิจกรรมในไทยเองและก็กิจกรรมที่บังกลาเทศนะครับก็จะมีทั้ง
ค่ะ
การประชุมหารือทวิภาคีระดับปลัดกระทรวงการต่างประเทศระหว่างกัน มีการเปิดตัวตราไปรษณียากรฉลองความสัมพันธ์นะครับมีการจัดทำอีบุ๊กนะครับแล้วก็มีการจัดเสวนา เพื่อ เผยแพร่เรื่องโอกาสและลู่ทางการค้าการลงทุนทั้งในไทยและก็บังกลาเทศนะครับผมซึ่งกิจกรรมต่างๆทั้งเหล่านี้ก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อยกระดับการรับรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะโดยเฉพาะทางด้านความสัมพันธ์ระดับประชาชนเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งไทยและบังกลาเทศเนี่ยก็เห็นว่า ความสัมพันธ์ระดับประชาชนเนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นต่อไปครับผม
ค่ะแล้วในส่วนของไฮไลท์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศในปีนี้เพิ่งทราบมาว่าทั้งพี่ติวและพี่ออโต้ก็ได้เข้าร่วมการประชุมหารือทวิภาคีด้วยใช่ไหมคะช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในการประชุมครั้งนี้
ครับผมก็ ชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าการประชุมหารือทวิภาคีไทยบังกลาเทศนะครับหรือว่า Bilateral Consultation ซึ่งก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่3แล้วโดยในเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับผมซึ่งครั้งนี้ทางฝ่ายบังกลาเทศเป็นเจ้าภาพนะครับผมซึ่งก็จะเป็น เวทีในการหารือระหว่างกันใน ทุกสาขาอย่างครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมหรือว่า
ค่ะ
ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างที่ได้ เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับซึ่งอย่างด้านการค้าการลงทุนเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องนะครับว่าปริมาณการค้าระหว่างกันที่ระดับประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังสามารถ ขยายหรือว่าเติบโตได้อีกมากนะเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้ก็ยังมีทั้งสินค้าและก็บริการหรือว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยที่สามารถส่งเสริมระหว่างกันได้นะครับผม ส่วนด้านการเกษตรเนี่ยทางฝ่ายบังกลาเทศก็มีความสนใจและก็มองไทยเป็น แบบอย่างอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ก็อย่างที่ท่านก็คงทราบดีว่าประเทศไทยเนี่ยก็ขึ้นชื่อในการเป็นครัวของโลกนะครับเขาก็อยาก ให้อยากได้ความรู้ความเชี่ยวชาญจากเราโดยเฉพาะในการแปรรูปสินค้าเกษตรเพราะว่าในบังกลาเทศเนี่ยเขาก็มีสินค้าเกษตรก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าเขาอาจจะยังขาดโน้ตฮาวขาดเทคโนโลยีในการแปรรูปเพื่อ สร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็เพื่อการเก็บรักษาให้ได้ระยะยาวขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ส่วนด้าน สังคมวัฒนธรรมเนี่ย ก็อย่างที่ได้เล่าให้ ฟังเมื่อกี้นะครับว่า ก็มีความสัมพันธ์ด้านศาสนาพุทธอยู่ซึ่งฝ่ายบังกลาเทศเองเนี่ยเขาก็มองว่าเขาก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยลองไปสัมผัสประเทศบังกลาเทศมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการไปท่องเที่ยวตามเส้นทางโบราณสถานทางพุทธศาสนานะครับซึ่งก็มีหลายแห่งในบังกลาเทศแล้วก็มีเป็นที่เป็น แหล่งมรดกโลกด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ
ส่วนอีกด้านที่อยากพูดถึงคือด้านความช่วยเหลือทางวิชาการนะครับผมอย่างที่พี่ออโต้เล่าให้ฟังว่าบังกลาเทศเนี่ยกำลังจะเป็น ประเทศกำลังพัฒนาในปี 2569 เนี่ยเพราะฉะนั้น ทางทั้งสองฝ่ายก็ได้คุยกันว่า ประสบการณ์ของบังกลาเทศในการ ก้าวข้ามจากประเทศพัฒนาน้อยที่สุดเนี่ยมาเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย มันสามารถเป็นประสบการณ์เป็น lesson learn ให้กับประเทศอื่นๆในการนำไปประยุกต์ใช้เพื่อก้าวมาสู่การเป็นประเทศกำลังพัฒนาด้วยเช่นกันครับผม
ค่ะ และนอกจากนี้นอกจากการประชุมในระหว่างภาครัฐกันแล้ว ทราบมาว่าเรามีการนำคณะนักธุรกิจไทยร่วมเดินทางไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับของการประชุมนะครับระหว่างประเทศโดยที่นอกเหนือจากการ ประชุมนะครับเจรจาทวิภาคีด้านการต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของทางด้านการลงทุนด้านธุรกิจด้วยนะครับโดยในปีนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้นำนักธุรกิจนะครับชั้นนำนะครับจากประเทศไทยเนี่ยประมาณ10บริษัทเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากหลากหลายสาขาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นด้านพลังงานก็ดีนะครับด้าน ค้าปลีกนะครับด้านรักษาพยาบาลนะครับเรื่องการผลิตภาคอุตสาหกรรมแล้วก็อาหารเนี่ยนะครับไปส่งเสริมโอกาสนะครับของภาคเอกชนไทยนะครับไปโบกธงไทยที่นั่นนะครับโดย
ค่ะ
ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงธากาที่บังกลาเทศเนี่ยนะครับก็จัด Business Matching นะครับให้
ค่ะ
ภาคธุรกิจให้มีการเจรจากันโดยมีการจัดไปทั้งหมด51คู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ผลการประเมินออกมาเนี่ยเกือบ 80% เนี่ยนะครับบอกว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจเนี่ยโอกาสมีความเป็นไปได้ในการเกิดขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนอกจากนี้ภาคเอกชนไทยก็ยังมีโอกาสได้ไปดู ศักยภาพนะครับได้ไปดู พื้นที่อุตสาหกรรมนะครับของบังกลาเทศเพื่อได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยบังกลาเทศเนี่ยก็มีศักยภาพนะครับทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สามารถเป็นพันธมิตรเป็นคู่ค้านะครับที่ดีกับไทยได้เหมือนกันนะครับ
โอเคค่ะก็มาสู่ช่วงท้ายของรายการแล้วพี่ติ้วพี่ออโต้มีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศเพิ่มเติมไหมคะ
ครับก็ในส่วนของไทยบังกลาเทศเนี่ยนะก็เป็นจริงๆแล้วเราก็รู้จักกันมานานนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดในระดับประชาชนเนี่ยนะครับแล้วก็เขาก็คนบังกลาเทศก็มีความนิยมชื่นชอบประเทศไทยอยู่แล้วนะครับจำนวนนักท่องเที่ยว 80,000 คนต่อปีเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทางทั้งสองประเทศเนี่ยก็ผลักดันร่วมกันนะครับในการส่งเสริมความสัมพันธ์ให้มีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งระดับรัฐบาลนะครับระดับภาคเอกชนนะครับแล้วก็ระดับภาคประชาชนด้วยนะครับก็เป็นงานของทุกคนนะครับที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้เสียดายที่มีเวลาแค่30นาทีนะคะในสำหรับการเล่าเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับบังกลาเทศนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ออตโต้คุณเกษมสันต์ทองสิรินักการทูตชำนาญการพิเศษและพี่ติวคุณสกรจันยาพดุงพงศ์นักการทูตชำนาญการจากกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาที่มาร่วมรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยในวันนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็คงจะเพลิดเพลินแล้วก็ได้เกร็ดความรู้จากการเล่าเรื่องเกี่ยวกับ 5 ทศวรรษความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับบังกลาเทศค่ะ แต่วันนี้เวลาหมดลงไปแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ